ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาวปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวพาพี่พาน้องอยู่กับบรรยากาศคอกงัวยามบ่ายๆของชาวปัญญาฟาร์มนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับพี่น้องครับไปหาตัดหญ้ามาไว้ให้งัวกินให้แล้วแลง ของมื้อนี้เลยนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ถือว่ามันสะดวกนะครับที่สิเฮ็ดงานให้จบโดยเร็วนะครับเพราะว่าเฮายังมีภารกิจอื่นอีกมากมายที่ต้องไปจัดการนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ชาวปัญญาฟาร์มก็เลี้ยงงัวสำบายแน่นะครับพี่น้องครับหญ้าบ่อึดนะครับตัดบ่ทันพุ่นล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้งัวก็ได้กินหญ้าตัดมันก็กินง่าย อ่าเคี้ยวม้วนเข้าปากเป็นคำเป็นก้อนง่ายกว่าสิไปหาแทะเล็มนะครับแทะเล็มงัวก็มีความสุขในบริบทของงัวนะครับบ่เครียดก็ได้แทะเล็มไปเรื่อยๆนะครับแต่แห่งทั้งนี้ทั้งนั้น ย่ำแทะเล็มมันก็บ่ได้กินอิ่มกินจุกกินจุคือจังเฮาตัดให้กินนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องมื้อนี้ชาวปัญญาฟาร์มก็มีเรื่องมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับในประเด็นเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับและก็อยากร่วม ให้พี่น้องร่วมคิดวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับในประเด็น ที่ว่า ความอดทน ของการเลี้ยงวัวครับ ความอดทนในการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวเนี่ยมันบ่ได้ง่ายเลยนะครับพี่น้องครับเฮาได้ใช้ความอดทนความพยายามหลายแห่งเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับการเลี้ยงงัวนะครับกว่าสิประสบความสำเร็จกว่าสิได้ขายนะครับ อดทนในข้อที่หนึ่งครับพี่น้องครับอดทนกับเวลาครับพี่น้องครับ งัวสัวสีใหญ่ครับพี่น้องครับกว่าจะโตนะครับกว่าสิผสมได้ผสมติดแล้วท้องอีก เก้าเดือนสิบเดือนนะครับ ลูกออกมากะสัวสิเลี้ยงใหญ่เติบใหญ่นะครับต้องได้รับการประคบประหงมต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับใช้เวลาบ่น้อยเลยนะครับพี่น้องครับในการเลี้ยงงัวนะครับกว่าเฮาสิได้ขาย งัวขายลูกงัวขายแม่พันธุ์งัวขายแม่ท้องขายเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับมันใช้ความอดทนกับระยะเวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานนะครับแต่ก่อนนะครับ การเลี้ยงงัวก็อาจสิใช้ระยะเวลา ในการเลี้ยงวัว สามถึงห้า ปีเท่านั้นครับพี่น้องครับในการที่สิให้ งัวเลี้ยงคนนะครับปีแรกปีสองคนต้องเลี้ยงงัวปีสามงัวเลี้ยงงัวปีสี่ปีห้า งัวจะค่อยสิตอบแทนคน มาเลี้ยงคนนะครับแต่แห่งสภาวะราคาวัวตกต่ำแบบนี้มันอาจสิยืดระยะเวลาออกไปนะครับปีหนึ่งสองสามอาจจะต้องคนเลี้ยงงัวนะครับสี่ห้าหกอาจจะต้องเอาเงินงัวมาเลี้ยงงัวนะครับ เลยปีที่เจ็ดแปดเก้าไปจ้องคอยสิเป็นเงินงัวมาเลี้ยงคนได้นะครับพี่น้องครับเราก็ต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอดทนกับระยะเวลาในการเลี้ยงดูวัวนะครับกว่า งัวมันสิเป็นเงินเก็บเงินออมขึ้นทุนเป็น เงินให้เฮาได้ ค่อยๆเก็บค่อยๆอ่า กวาดเอาผลผลิตกวาดเอาเงิน ที่เห็นเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆในการที่เฮาสิลงทุนกับการเลี้ยงงัวนะครับ ครับนั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับแล้วก็ต้องอดทน กับเวลาที่ต้องใช้ในการเลี้ยงดูวัวนะครับอดทนในข้อที่สองครับอดทนกับ ราคา ที่ผันผวน งัวมีขึ้นมีลงครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดนะครับบ่ว่าสิเป็นทางร้อยเนื้อบ่ว่าสิเป็นทางร้อยเลี้ยงนะครับมันมีการผันผวนของราคาอยู่เสมอนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีผันผวนขึ้นลงขึ้นลงสลับกันเล็กน้อยกระโดดขึ้น ไปแพงแล้วก็กระโดดลงมาต่ำสุดก็แล้วแต่ห่วงระยะเวลาตามอุปสงค์อุปทานและ ปริมาณวัวในตลาดในช่วงนั้นๆนะครับกะทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงนี้ก็คือราคางัวตกต่ำนะครับก็ย้อนว่ามีปริมาณวัวในประเทศจำนวนมากนะครับความต้องการบริโภคและการระบายออกมันก็บ่ทันนะครับงัวก็เลยหลายนะครับราคาก็ยังคงที่จะต่ำอยู่นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น อ่าเฮาก็ต้องใช้ความอดทนกับ ราคาที่ผันผวนของวัวนะครับก็ต้องรอคอยเวลาอดทนรอเวลาที่สิ รอมือมือที่ราคาเหมาะสมจังค่อยสิขายงัวนะครับบางท่านบางคนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็ต้องได้ระบายขายออกหรือ อดทนอ่า ที่สิสู้กับราคางัวแต่แห่ง มันเลี้ยงเกินกำลังไปก็จำเป็นที่จะต้องขายออกเพื่อให้เราเลี้ยงดูวัวได้แบบสบายเพื่อให้งัวที่เหลือได้กินอิ่มคือว่านะครับพี่น้องครับพี่น้องอดทนในข้อที่สามนะครับอดทนกับงานหนักครับพี่น้องเลี้ยงงัวมันบ่สำบายเลยนะครับพี่น้องครับคันโดยเฉพาะนะครับเลี้ยงวัวโดยใช้ต้นทุนต่ำนะครับอย่างชาปัญญาฟาร์มเฮาก็เลี้ยงด้วยหญ้า เป็นหลักนะครับมีฟางเสริมแน่มีเปลือกมันล้างมายีดยามที่ขาดแคลนหญ้าแน่นะครับก็ถือว่าคันเฮาสิเลี้ยงโดยใช้ต้นทุนต่ำแบบนี้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องอดทนที่จะ สู้กับงานหนักนะครับสู้กับฟ้ากับฝนนะครับมื้อฝนตกก็ถอยบ่ได้นะครับมื้อแดดออกก็ต้องลุยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรยุคใหม่นะครับอย่าไปเฮ็ดเวียกตากแดดนะครับแดดบดค่อยไปเฮ็ดนะครับฮอดยามมื้อแลงเฮา ไปเฮ็ดงานไปตัดหญ้าให้งัวยามค่ำก็ได้นะครับคันมันค่ำมันเหลียวบ่เห็นแสงสว่างที่เป็นอ่าหลอด ที่เป็นสปอตไลท์เคลื่อนที่ก็บ่อึดบ่อยากนะครับพี่น้องไต้ไฟเฮ็ดก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องไปลุยแดดก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับบริหารจัดการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอดทนที่จะสู้กับงานหนักนะครับเพราะว่ามันก็บ่ได้สำบายเลยนะครับพี่น้องครับที่จะเลี้ยงวัวโดยประคับประคองการลดต้นทุนนะครับแต่คันเฮาอยากสำบาย มันก็ใช้ต้นทุนหลายคือว่านั่นแหละครับพี่น้องครับมันอาจจะสบายใน สบายในการจัดการในการเลี้ยงดูวัวนะครับแต่มันจะ หนัก ในการที่เราจะต้องควักเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูวัวนะครับเป็นค่าใช้จ่ายซื้ออาหาร มาเลี้ยงงัวซื้ออาหารข้นอาหารเม็ดหมู่นี้นะครับคันเลี้ยงแบบนั้นมันสบายแท้นะครับพี่น้องครับแต่มันหนัก ในการลงทุนนะครับพี่น้องครับพี่น้องกะการเลี้ยงงัวนะครับมันก็ต้องใช้ความอดทนนั่นแหละครับพี่น้องครับขันบ่สู้บ่อดบ่ทนมันเลี้ยงไปบ่ไหวอีหลีนะครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ สิคิดเลี้ยงงัวมือใหม่นะครับคิดให้ดีนะครับพี่น้องครับเฮาเลี้ยงงัวนะครับ ถามผู้ที่เพิ่นเคยเลี้ยงมาก่อนนะครับมันบ่ได้ง่ายเลยนะครับมันต้องอดทนทั้งกับระยะเวลาในการเลี้ยงดูวัวนะครับกว่าที่วัวจะคืนมูลค่ามาเลี้ยงดูคนเลี้ยงได้นะครับอดทนกับราคา วัวที่ผันผวนนะครับ มันมีขึ้นมีลงนะครับตามอุปสงค์อุปทานนะครับมีค่อยๆขยับขึ้นค่อยๆขยับลงขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดนะครับ ตามปริมาณวัวและตามความต้องการของวัวแต่ละสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกดีๆนะครับและอดทนข้อสุดท้ายนะครับก็อดทนกับงานหนักนะครับที่เราต้องเผชิญในการเลี้ยงวัวนะครับ มันใส่ต้นทุนหลายก็เลี้ยงสำบายนะครับคัน คุ้มต้นทุนเลี้ยงด้วยต้นทุนต่ำมันก็ยากลำบากแน่นะครับพี่น้องครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับพี่น้อง พี่น้องเลี้ยงงัวใส่ความอดทนกับอีหยังแน่นะครับชาปัญญาฟาร์มก็เล่าสู่พี่สู่น้องฟังในมุมมองของชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาบ่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงวัวนะครับเราก็นำเสนอในมุมมองของเรานะครับพ่อใดพ่อพี่พ่อน้องและก็ชวนคิดชวนคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การเลี้ยงวัวซึ่งกันและกันนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวนะครับ การเลี้ยงวัวเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับการบริหารจัดการแต่ละคอกก็เป็น ศาสตร์และศิลป์ของแต่ละคนเช่นกันนะครับ เพื่อให้เราสามารถเลี้ยงวัวได้ด้วยความสะดวกสบายตามบริบทตามวิถีตาม ประเภทของวัวที่เราเลี้ยงเพื่อให้บริหารจัดการให้ง่ายที่สุดนะครับ และก็คุมต้นทุนให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้กำไรสูงที่สุดนั่นแหละครับพี่น้องครับครับ อี พี นี้ขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนนะครับ พบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนให้กำลังใจชาปัญญาฟาร์มมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณ ผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนใน อี พี ใหม่ๆ ที่ชาปัญญาฟาร์มจะลงนะครับ ลาผีลาดองไปสักก่อนนะครับเลี้ยงงัวให้มีความสุขนะครับ พี่น้องครับอดทนสู้ไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม